ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตหรือว่าแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะทุกคนนะคะ แบ่งบุญให้ทุกคนนะคะเช้าๆแบบนี้นะคะบางคนก็ไปทำบุญเป็นวันสำคัญใช่ไหมคะวันวิสาขบูชานะคะ วันที่พระพุทธเจ้านะคะประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะคะได้เห็นหลักความจริงนะคะบนโลกมนุษย์นะคะก็เหมือนไพ่3ใบนี้นะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะเหมือนยินหยางเนี่ยค่ะในดีก็มีร้ายในร้ายก็มีดีนี่คือสัจธรรมของโลกมนุษย์ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรก็ตามนะคะวันนี้เป็นวันดีจดทำใจให้เบิกบานนะคะไปถ้าเป็นชาวพุทธก็ไปทำบุญใช่ไหมคะตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นก็ เวียนเทียนใช่ไหมคะถ้าเป็นศาสนาอื่นก็เข้าโบสถ์นะคะแล้วก็เข้ามัสยิดเข้าสู่เหล่าเนาะทุกคนเนาะนะคะเอาละค่ะวันแดมด้อมวันนี้นะคะเป็นวันฤกษ์งามยามดีมากๆเลยนะทุกคนวันนี้พระอุปคุตเป็นวันเพ็ญ เขาเรียกว่าวันเพ็ญพุธนะคะวันที่พระเจ้าอุปคุตนะคะซึ่งท่านยังมีลมหายใจอยู่นะคะท่านจะขึ้นมาจากใต้มหาสมุทรนะคะมาเสวยสมบัตินะคะใครอยากขออะไรกับท่านให้ขอในวันนี้นะคะก่อนจะขอก็ถวายพระพรท่านก่อนนะคะซึ่งเป็นวันดีมากๆแล้วตรงกับวันพุธด้วยนะคะ เหตุการณ์นี้มันไม่ใช่เรื่องแบบบังเอิญนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะ เราก็เลยนะคะตั้งแรนดอมว่านะคะ พระอุปคุตนะคะมาประทานพรให้กับคุณได้รับสิ่งใดในเร็วๆนี้พระอุปคุตนะคะมาประทานพรให้คุณทุกๆคนที่เข้ามาดูแรนดอมของแม่หมอนะคะได้รับนะคะพรที่ท่านประทานให้ในเรื่องใดนะคะขอให้ทุกท่านนะคะเพ่งเล็งมาที่ไพ่นะคะกองนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอเคค่ะนะคะแม่หมอขอสับไพ่ก่อนนะคะวันนี้เป็นวันพุธนะคะก็เลยใช้สีเขียวนะคะสีเขียวเหนี่ยวซับนั่นเองนะคะ สีม่วงจ้วงซับ สีแดงนะคะแทงซับแทงให้ซับเข้ามานะคะแทงให้ซับเข้ามาแทงถุงเงินถุงทองอะไรเนี้ยค่ะนะคะโอเคค่ะเรามาดูตัวตนของทุกคนก่อนนะคะสับไพ่ก่อนนะทุกคนนะคะตัวตนของทุกคนวันนี้เป็นวันดีอุ้ยขนลุกเลยอ่ะทุกคนดูนี่คือ Hierophant นะคะแล้วก็นะคะ The Hermit หุยทุกคนโคตรอัศจรรย์เลยทุกคน แต่เราพูดเสียงดังไม่ได้ญาตินอนอยู่ นะคะ ทุกคนดูนี่ The Hermit นี่ก็ The Hermit นี่ก็ The High Priestess เอ้ยโทษที Hierophant นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาให้พรคุณแล้ว นี่ก็คือนะคะ คุณไปถวายพรท่านนะคะ นี่คุณพระอุปคุตท่านจะมาเสวยตอนกลางคืนนะคะ ท่านจะเสวยตอนกลางคืน เคยได้ยินเขาพูดบอกว่าตักบาตรตอนกลางคืน ตักบาตรเที่ยงคืนไหมคะ วันนี้ให้ทำเลยนะคะ วันนี้พญายมไม่ทำงานนะคะ เป็นวันที่พญายมหยุดงานนะคะ ทุกคนนะคะ ตักบาตรตอนกลางคืน ตักบาตรตอนกลางคืน ตักทำยังไง search หาใน Google ได้นะคะทุกคน หรือนั่งสวดมนต์สมาธินึกถึงบทสวดพระอุปคุตก็ได้นะคะ ทุกคนจ๋า พระอุปคุตเป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก ออกทั้ง The Hermit เลยทุกคน ออกทั้ง The Hermit ออกทั้ง The Hierophant Hierophant คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Hermit ก็คือคุณนั่นแหละค่ะที่ไปสักการะท่านนะคะ ท่านบอกว่าคุณบางท่านไปขอเรื่องเงินจากท่านนะคะ 6 เหรียญ The Pentacle นะคะ 6 เหรียญคุณจะได้นะคะ ได้มีท่านจะให้เงินคุณนะคะ เนี่ย 6 เหรียญนะคะ The Pentacle นะคะ 6 เหรียญคุณจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินนะคะ คุณไปขอเรื่องเงินกับท่านหรือเปล่าคะ บางคนยังไม่ได้ขอหรอกแต่พอนี้พอเห็นแบบนี้ท่านจะประทานพรให้คุณในเรื่องการเงินนะคะ การเงินจริงๆด้วยนะคะ เพราะตอนนี้บางท่านนะคะกำลังแบบ รายรับรายจ่ายฉันจะพอดี ฉันจะพอสิ้นเดือนไหมนะฉันจะเอาที่ไหนมาใช้นะนะคะ เงินทุกคน เงินทั้งนั้นเลย นี่คือ นะคะ เดี๋ยวบางท่านบอกว่าเราหยิบไพ่เอาใจลูกดวงอีกนะคะ อ่ะสับให้ดู สับให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะอ่ะนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดหมดก่อนนะคะ ทุกคน มันคือสิ่งมหัศจรรย์มากเลยนะคะ นะคะ รางวัล ท่านจะให้รางวัลคุณนะคะ เงินนะคะ ท่านจะประทานพรให้คุณเกี่ยวกับเงิน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นเงินที่คุณจะได้รับมาเนี่ยค่ะนะคะ เป็นเงินที่คุณสามารถจับจ่ายใช้สอยได้ไม่มีวันสิ้นสุด คุณเห็นตัวเลข 8 Infinity ตรงนี้ไหมคะ Infinity ตัวนี้นะคะ คุณจะ balance นะคะ คือนะคะ แล้วก็ Page of Pentacles เด็กนะคะ คือเงินกำลังลอยมาหาคุณนะคะ เงินกำลังลอยมาหาคุณ คุณไปขอท่านวันนี้หรือว่าคุณขอแล้วแหละแต่ว่า timing ของคุณยังไม่มาถึงนั่นเอง แต่พอคุณระลึกถึงท่านพระอุปคุตนะคะ ไม่ว่าเป็นศาสนาใดคุณนึกถึงพระอัลเลาะห์หรืออะไรก็ได้ แต่อย่าลืมว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของโลก คุณขอพระอุปคุตอะไม่ว่าศาสนาใดก็ขอได้นะคะ Page of Swords เด็กถือดาบนะคะ เด็กถือดาบก็คือนะคะ คุณเป็นนักต่อสู้มาบางทีคุณก็นะคะ มีความแบบว่าเป็นตัวของตัวเองสูงใช่ไหมนะคะ คุณสู้มาบากบั่น แต่คุณก็แบบว่ามีเพื่อนที่แบบว่าบางคนนะคะ มีเพื่อนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนที่ บางทีก็ดี บางทีก็ร้าย คนที่เข้ามาหาคุณนะคะ บางคนมาเพื่อหวังผลประโยชน์มาบางคนก็นะคะ มาเพื่อช่วยเหลือคุณ แต่ว่าคุณมีเกราะป้องกันที่ดี คุณมีดาบอยู่ในมือ ที่ผ่านมาท่านเห็นคุณทุกอย่างนะคะ แล้วคุณจะได้รางวัลเนี่ย นี่คือรางวัลท่านให้นะคะ มังกรเฝ้าอยู่นะคะ กว่าจะได้มันมานะคะ ทรัพย์สมบัติมันเป็นของคุณก็จริง แต่ว่ามันยังไม่ได้ถึงเวลาของคุณ แล้วจะถึงเวลาหรือยังคะนะคะ ท่านเอามาประทานพรนะคะ คุณขอพรจากท่าน ท่านจะประทานพรให้คุณนะคะ Knight of Swords นะคะ Knight of Swords นะคะ ก็คือนะคะ ราชานะคะ มองเห็นไหมคะ แป๊บนึงนะคะ ก็คือราชาถือดาบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราขอซูมก่อนนะคะทุกคน โอเคนะคะ ราชาถือดาบนะคะ คุณไม่ต้องกลัวต่อไปแล้ว คำว่าราชาถือดาบคือราชาผู้ยิ่งใหญ่ ราชาที่ กอบกู้เอกราชขึ้นมาด้วยตัวเองนะคะ เราเชื่อว่าคนที่เข้ามาดูแรนดอมของเรานะคะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นผู้มีความสามารถ ไม่ใช่คิงค่ะ Knight of Swords อัศวินนะคะ คุณเป็นคนต่อสู้และเดินไปข้างหน้าโดยไม่เกรงกลัวอะไร แม้จะ ไปในยามค่ำคืนก็สามารถไปได้นะคะ สู้รบในยามค่ำคืนก็สามารถสู้รบได้นะคะ อัศวินถือดาบนะคะ คุณเก่งเหนือกว่าใครนะคะ คุณมีความเก่งเหนือผู้อื่นใด จงรักตัวเองให้เป็นนะคะ แล้วคุณจะได้สิ่งที่ ทุกคน นี่คือแสงสว่างหนึ่งเหรียญ สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ คือโชคลาภที่ท่านประทานมาให้คุณ นี่คือหนึ่งเหรียญ คุณเหมาะสมที่จะได้โชคลาภอันนี้ คุณเหมาะสมที่จะได้รับพรจากท่านนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่นะคะ ศีลเสมอแล้วมาเจอแม่หมอนะคะ บางคนศีลไม่เสมอหรอกค่ะ บางคนแบบว่าคอมเมนต์หัวเราะแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เอามันจะเป็นแบบว่าเหมือน เหมือนลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะเพราะอะไรรู้เปล่าคะเพราะเรานั่งอยู่ห้องพระ นะคะ นะคะ ชาลีออดนะคะ เป้าหมายนะคะการเดินทางไปสู่เป้าหมายของคุณนะคะเป้าหมายที่คุณเดินมาเนี่ยนะคะท่านบอกว่ามันถูกต้องแล้วนะคะเป้าหมายของคุณหรือทิศทางที่คุณเดินมาบางคนอยากถามว่าทิศทางที่ตัวเองเดินมาเนี่ยมันถูกหรือเปล่าถูกมากๆเลยค่ะบางคนจะได้เดินทางไกลนะคะบาง จัสติก คุณดูนี่ค่ะ จัสติกคุณได้รับความยุติธรรมแน่นอนนะคะนี่คือนะคะพระนางนะคะพระนางที่มีความยุติธรรมนะคะพระแม่ธรณีด้วยนะคะท่านจะผุดออกมาหรือพระอุตคุตท่านแปลงร่างมาเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะแล้วท่านก็นะคะมาช่วยคุณนะคะในร่างหญิงก็ได้นะคะ คุณได้รับสิ่งนั้นแน่นอนค่ะเพราะขึ้นจัสติก บางคนขึ้นลงขึ้นศาลหรือว่านะคะมีปัญหาเรื่องที่ดินนะคะคุณจะสมหวังแน่นอนใครที่อยากขายที่ดินเราเห็นสองท่านแล้วมาเม้นเรื่องการขายที่ดินเดี๋ยวเราจะบอกวิธีการขายที่ดินให้ได้นะคะเราได้กำไรด้วยนะคะ คุณจะมีความสุข9ถ้วยจ้า ชีวิตนี้เป็นของคุณแล้วคุณจะมีความสุขถ้าเป็นผู้หญิงนะคะคุณก็จะมีน้องชีวิตจะสุขสมบูรณ์นะคะพรั่งพร้อมความอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยขนาดภูเขายังเต็มไปด้วยถ้วยที่เป็นถ้วยทองคำเลยนะคะทุกคนนี่คือท่านคือ เราบอกแล้วว่าทำไมเราถึงเอาไพ่นี้มาเพราะมันเกี่ยวกับทะเลด้วยนะคะเพราะว่าท่านอยู่ใต้ลึกมหาสมุทรท่านยังมีลมหายใจองค์พระอุตคุต ท่านจะขึ้นมาเสวยสมบัตินั่นแหละค่ะชาวพุทธถ้าเป็นคนเหนือเป็นคนอีสานนะคะเขาจะมีความเชื่อว่าองค์พระอุตคุตขนาดดาราบาง ใหญ่ๆเลยเขายังไปขอกับท่านเลยนะคะไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรนะคะทุกคนวันนี้เป็นวันดีวันที่ คุณจะได้ปลดแอกนะคะปลดทุกข์นะคะ ปลดทุกข์ของคุณแล้วมาดูตัวตนของคุณด้วยนะคะตัวตนของ นะคะทุก คนแสงสว่างคุณดูนี่คุณดูนี่นะคะ3นะคะ3โทษทีค่ะนะคะ3ไม้เท้านะคะ3ไม้เท้า3ไม้เท้าขึ้นโชว์เลยนะคะ3ไม้เท้าคุณไม่ต้องห่วงเลยนะคุณไม่ต้องห่วงคุณมีนะคะเพื่อนคู่คิดเพื่อนคู่ทางนี่คือหุ้นส่วนของคุณที่คอยแบ็คคุณอยู่ข้างหลังให้คุณสนับสนุนให้คุณเดินไปข้างหน้าไปเจอสิ่งที่สวยงามคุณดูนี่ดิกวางที่สวยงามหนทางของคุณที่คุณเดินมานะคะท่านประทานพรให้คุณแล้วคุณวันนี้อย่าลืมนะคะทุกคนบางคนไปเวียนเทียนนี่คือตัวคุณค่ะนี่คือตัวคุณนะคะ คุณนะคะปรารถนาที่จะมีความสุขได้เจออะไรใหม่ๆนะคะคุณได้เจอแน่นอนค่ะที่รักขาคุณได้เจอแน่นอนนะคะดูข้างหลังคุณดิ เรารู้แล้วแหละเดี๋ยวเราจะบอกว่ามันคืออะไรนะคะเพราะเราเพิ่ง thinking เข้ามาในสมองเรานะคะ เราขออ่านก่อนนะคะความสุข ทุกคน มหัศจรรย์มากเราพูดเรื่องแบบเพราะว่าท่านอยู่ใต้ทะเลลึกใช่ไหมท่าน King of Cup ท่านอยู่ใต้ทะเลลึกแล้วท่านขึ้นมาเสวยสมบัติแค่คืนนี้คืนเดียวนะคะแล้วท่านก็จะกลับลงไปให้คุณนะคะไม่ต้องไปทะเลนะแต่นี่หมายถึงท่านโดยตรงนะคะให้คุณภาวนาระลึกจิตถึงท่านนะคะ องค์พระอุตคุตหายากแน่นอนแต่ว่านะคะเดี๋ยวเราจะโพสต์ในรูปภาพให้นะคะทุกคนว่าองค์พระอุตคุตแล้วก็คาถาที่จะสวดนะคะ ขอจากท่านนะขอแบบไหนซึ่งคาถามันก็จะมีหลายคาถาใช่ไหมคะแต่ถ้าคาถาขอโชคขอลาภเนี่ยมันก็จะอีกคาถาหนึ่งนะคะทุกคนวันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณนับถือศาสนาอะไรนะคุณเตรียมตัวได้เลยนะคะนี่สิ่งที่คุณปรารถนากำลังมาถึงคุณเป็นคนที่นะคะเป็นคนที่ฮีลลิ่งมีจิตใจบริสุทธิ์นะคะเหมือนกับนะคะแม่หมอนี่แหละค่ะนะคะแม่หมอเป็นผู้ส่งสารที่มาส่งให้คุณนี่คือราชินีถือถ้วยราชินีผู้มีใจอันบริสุทธิ์นะคะราชินีที่ปรารถนาจะให้นะคะตัวเองมีความสุขและคนอื่นมีความสุขอยู่กับทะเลร่มรื่นคุณนึกถึงตอนคุณไปทะเลสิคะ บรรยากาศเสียงคลื่นซัดนั่งอยู่ชิลๆอยู่คนเดียวนะคะหรือว่ากับเพื่อนนะคะตอนกลางคืน นี่แหละค่ะท่านขึ้นมาเสวยนะคะสมบัติเฉพาะวันเพ็ญนะคะวันเพ็ญแล้ววันเพ็ญที่เป็นวันใหญ่เพราะอะไรเป็นวันวิสาขบูชาที่พระพุทธเจ้านะคะ ตรัสรู้ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะคะ เหมือนอันนี้ค่ะทุกคนนะคะเห็นไหมประสูติตรัสรู้เห็นดวงตาที่3ปรินิพพานนะคะเกิดใหม่นะคะ อ่ะนะคะ แล้วพระอุตคุตจะให้พรคุณอะไรอีกคะนะคะได้พรคุณได้พรนะคะได้ความสุขแล้วนะคะ คุณนะคะ Page of Wands นะคะ สิ่งมหัศจรรย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคุณดูนะคะเด็กถือดาบจะเหมือนปรากฏการณ์อะไรบางอย่างมาช่วยเหลือคุณบางคนทางตันเจอทางตันแต่อยู่ดีๆก็มีแสงสว่างมาจากไหนไม่รู้มาช่วยคุณให้คุณนึก thinking ออกว่ามันต้องไปทิศทางไหนท่านช่วยคุณแต่คุณต้องทำจิตใจให้เบิกบานจิตใจมีความสุขอย่าเครียดถ้าเครียดนะคะให้ไปฟังนะคะ คลิปของเด็กๆหรืออะไรแม่หมอจะบอกทุกครั้งนะคะอะไรที่มันทำให้คุณมีความสุขนะคะที่เป็นบอดแคสต์หรืออะไรก็ได้หรือว่าถ้าคุณคิดว่าคลิปของแม่หมอคลิปไหนที่แบบว่าแม่หมอตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าไปฟังได้นะคะคลิปที่แม่หมอนำโชคให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะที่ผ่านมาคุณนะคะที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่นะคะเจอปัญหารุมเร้านะคะเจอปัญหาเหมือนอยู่ ในหิมะหนาวเหน็บนะคะต่อสู้ไปก็พ่ายแพ้เพื่อนก็ทิ้งไม่มีใครเอาอยู่คนเดียวต่อสู้คนเดียวมาตลอดเหมือนอยู่ในกองหิมะที่หนาวเหน็บนะคะไม่มีใครช่วยได้อาหารก็ไม่มีนะคะประมาณนั้นนะคะนับจากนี้ไปนะคะชีวิตคุณท่านจ๋าท่านจะอวยพรให้ยังไง คุณจะมีนะคะคุณจะได้นะคะ บางท่านนะคะกิจการกำลังจะได้ก่อร่างสร้างตัวสิ่งที่คุณนำทางมานะคะบางท่านอยากขายที่นะคะเดี๋ยวจะบอกวิธีขายที่ให้นะคะบางท่านเริ่มกิจการใหม่ๆนะคะนี่คือคุณเห็นกระบองหนึ่งเดียวไหมคะกระบองที่เป็นเพชร เป็นเพชรเลยนะคะเพชรแล้วมีเยอะด้วยนะคะนี่คืออำนาจวาสนาของคุณที่ท่านประทานให้ทั้งงานใหม่อาจจะเป็นงานเก่าหรือว่าธุรกิจใหม่ก็ได้นะคะที่คุณกำลังริเริ่มสิ่งใหม่ๆกำลังจะเริ่มขึ้นหรือว่าสิ่งใหม่ๆที่คุณขอท่านท่านให้แน่นอนเพราะว่าจัสติกนะคะท่านให้คุณแน่นอนนะคะ คุณคือผู้ยิ่งใหญ่6นะคะ6ไม้เท้าแล้วคุณก็จะชนะคุณไม่ใช่จะชนะคุณได้รับ6ไม้เท้านะคะเนี่ยค่ะคนถือไม้เท้า5 6นะคะคุณคือนะคะคนชนะไม่ว่าจะเป็นการงานคุณได้รับชัยชนะคุณประสบความสำเร็จบางท่านเป็นทุกข์ในที่ทำงานนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าไปแคร์คำพูดของคนอื่น ไป ให้ราคากับคำพูดของคนอื่นถ้าเขานินทาเราเขาแขวะเราก็แสดงว่าเรายังมี ในโซนสมองเขาอ่ะเขาก็เอ็นดูเราชอบเราคิดอย่างนี้ค่ะ นะคะแล้วก็นะคะคุณเป็นนักต่อสู้7ไม้เท้านะคะการงานท่านให้พรด้านการงานคุณด้วยงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบเสี่ยงชอบความท้าทายไม่ชอบอยู่นิ่งบางท่านนะคะไม่ชอบอยู่นิ่งชอบงานท้าทายนะคะแล้วงานท้าทายเนี้ยคุณก็ชนะด้วยคุณประสบความสำเร็จในงานนี้ด้วยนะคะคุณไม่ต้องกลัวนะคะเงินคุณก็ได้นะคะงานคุณก็จะเริ่มดีนะคะมันจะเริ่มทยอยดีขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเราบอกแล้วนะคะถ้าแบบว่า ให้ทำยังไง นะคะอยากให้หมดภาระไม่มีศัตรูถ้าไม่มีศัตรูก็ไปให้อาหารสัตว์นะคะสัตว์เดรัจฉาน นะคะ Hanged Man นิ่งคิดให้คุณนิ่งคิดก่อนนะคะมีสติอยู่กับตัวเอง Hanged Man ก็คือการรอนิ่งคิดมีสติอยู่กับตัวเองอย่าอคติอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีให้เอาตัวเองออกมาจากสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีอย่างถ้าคุณไปอยู่นะคะถ้าคุณเป็นพญาอินทรีคุณไปอยู่ในฝูงไก่นะคะคุณจะเรียนรู้อะไรเพราะฝูงไก่ไม่ได้มีความรู้ด้านการบินสูงคุณก็ต้องไปอยู่ในฝูงอินทรีเหมือนกับคุณสิคะนะคะเพราะฉะนั้น นะคะอย่าเอาตัวเองไปแปดเปื้อน นะคะกับ ไม่ใช่เผ่าพันธุ์ของตัวเองอะค่ะทุกคนถ้าเรารู้ว่าไม่ใช่เผ่าพันธุ์เราเราก็ห่างไกลออกมานะคะสามเหรียญนะคะท่านประทานให้คุณแล้วทุกคนสิ่งสามเหรียญคุณดูนี่ค่ะ นี่คือนะคะสิ่งมหัศจรรย์เหมือนแบบเขาเรียกว่า อะไรคะมนุษย์ต่างดาวนี่คือสามเหรียญนะคะสิ่งที่คุณร้องขอพระองค์ท่านนะคะพระองค์ท่านประทานให้คุณแล้วนะคะถ้าเป็นคริสต์ก็จะเป็นพระเยซูใช่ไหมคะนี่คืออารับแขนนะคะสามเหรียญนะคะการเจรจาต่อรองบางท่านนะคะอาจจะได้แฟนนะคะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะบางคนมันจะชาวต่างชาติได้ไงไม่เคยเจอบางคนเป็นแบบนี้นะไม่เอานะคะพูดเพราะๆแล้วถ้าเป็นผู้หญิงพูดเพราะๆนะคะแล้วคุณจะมีเสน่ห์ในตัวเองนะคะนะถ้าเป็นผู้ชายจะชอบนะถ้าเป็นผู้หญิงที่แบบพูดแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ แล้วสิ่งโอ้โหท่านมอบให้คุณเลยเหมือน Page of Cup 1ถ้วยนะคะ1ถ้วย1ถ้วยทุกคนทุกคนจ๋า ทุกคนจ๋าคุณได้รับสิ่งนั้นแน่นอนเพราะขึ้น1ถ้วยไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะโชคลาภคุณดูทรัพย์ในดินสินในน้ำท่านผุดขึ้นมา ท่านนี่คือท่านส่งมอบตรงส่งวิญญาณมาเลยนะคะแบบว่าเพราะเราอ่ะนั่งสมาธิทุกครั้งเลยนะคะ อ่ะนะคะ Page of Cup ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่า Page of Cup แล้วนอกจากนะคะนอกจาก The Emperor นะคะที่จะยิ่งใหญ่กว่า Page of Cup นี่คือท่านประทานให้คุณเลยผุดออกมานะคะทรัพย์ในดินสินในน้ำนะคะยิ่งใหญ่คุณอยากได้อะไรท่านให้คุณคุณเตรียมตัวรองรับได้เลยไม่ว่าจะเป็นโชคลาภทางด้านการงานหรือการเงินนะคะออกเพจมาเลยเนี่ยค่ะอะไรใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณในเร็วๆนี้ Page of Cup คือที่สุดของที่สุดนะคะที่สุดของที่สุดเลยนะคะถ้วยอันใหญ่ๆนะคะนี่คือทรัพย์ในดินสินในน้ำคุณปรารถนาจะมีชีวิตที่มีความสุขคุณก็ได้มีความสุขคุณปรารถนานี่คือทรัพย์ของคุณทั้งหลายนะคะ ท่านผุดออกมานะคะไม่ใช่ท่านผุดท่านเสด็จนะคะท่านเสด็จออกมานะคะจากใต้โลกลึกของมหาสมุทรท่านยังมีลมหายใจนะคะเพราะว่านะคะพระพุทธเจ้าได้ส่งท่านให้มาช่วยเหลือนะคะท่านจะมีอายุถึง 5,000 ปีนะคะ ถึงจะสิ้นอายุขัยนะคะ The Moon นะคะ The Moon ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน The Moon ในครั้งนี้ก็คือการตักบาตรนั่นเองตักบาตรตอนเที่ยงคืนตักบาตรตอนเที่ยงคืนหรือใครไปเวียนเทียนนะคะก็ระลึกถึงองค์ท่านนะคะ องค์พระอุปคุตนะนี่คือตักบาตรตอนเที่ยงคืนท่านออกมาย้ำแบบนี้นะคะเราจะอ่านตามหน้าไพ่แบบนี้ตามจิตวิญญาณของเรานะคะที่มีอะไรบางอย่างมาบอกเรานะคะตักบาตรเที่ยงคืนจ้า The Moon นะคะพระจันทร์เต็มดวงนะคะ The Moon ออกมาดีมากนะคะ สิ่งที่เราบอกว่าเรารู้แล้วว่าเราจะบอกคุณว่าอะไรคุณเห็นสุนัขสองตัวนี้ไหมคะนะคะให้คุณถ้าคุณนะคะมีศัตรูนะคะหรือว่านะคะ ทำอะไรติดติดขัดขัดคุณอยากมีโชคลาภเข้ามาเร็วๆให้คุณไปทำบุญกับสัตว์เดรัจฉานนะคะตามที่เราบอกกับสัตว์เดรัจฉานนะคะแล้วก็ให้เขาสัตว์เดรัจฉานไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะคะอันนี้เขาจะอยู่ตามวัดหรือว่าเป็นจรจัดก็ได้นะคะให้เขาแล้วคุณก็บอกว่า อ่ะกินให้หมดนะในเมื่อฉันทำบุญกับคนไม่ขึ้นฉันก็ทำกับพวกแกนี่แหละข้าพเจ้านางสาวตืดๆๆนะคะขอทำบุญกับสัตว์เดรัจฉานครั้งนี้นะคะขอให้นะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาฉันขอให้มาลุมมาตุ้มนำเงินมานะคะคนที่ไม่ดีก็ขอให้ออกไปให้จงรักภักดีกลับมาเป็นคนจงรักภักดีต่อฉันเอาเงินมาให้ฉันเอาสิ่งดีๆมาให้ฉันมาลุมมาตุ้มฉันเอาอาหารความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมาให้ฉันแล้วก็เดินหนีไปนะคะ ขอให้นับจากนี้ฉันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนพูดแบบนี้นะคะแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามานะคะ เข้ามาแน่นอนค่ะนะคะเพราะคุณได้นะคะ ไพ่ร้ายใช่ไหมคะเรามาดูไพ่ร้ายก่อนนะคะไพ่ร้าย ไพ่ร้ายก็คือ5ดาบค่ะไพ่ร้ายคือ5ดาบ นะคะไพ่ร้ายคือ5ดาบ หุยไม่มีไพ่ร้ายเลยอ่ะ โห รางวัลนะคะนี่คือรางวัลไม่มีไพ่ร้ายค่ะมี5ดาบอย่างเดียวว่ะแล้วก็ Hangman Hangman คือการรอไม่ใช่ไพ่ร้ายนะคะทุกคน Hangman คือการรอนะคะรอนะคะ หมดแล้วหูแป๊บนึงนะคะขอดูก่อน หูหนึ่งดาบนะคะหนึ่งดาบนะคะหนึ่งดาบอาจจะเป็นแบบว่า มีความขัดแย้งนะคะเด็กบางคนอาจจะเป็นเด็กนิดนึงนะคะที่แบบว่ามาสร้างความลำบากใจให้กับคุณนอกนั้นไม่มีไพ่ร้ายเลยอะ นอกนั้นไม่มีไพ่ร้ายเลยทุกคนมีไพ่ร้ายแค่นี้5ดาบแต่5ดาบมันจบสิ้นแล้วความหนาวเหน็บของคุณนับจากนี้นะคะคุณจะได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะคุณดูนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูเหรียญก่อนนะคะ เหรียญนะคะ2เหรียญนะคะ2เหรียญนะคะการ balance ชีวิตคุณจะมีการ balance ทางด้านการเงินที่ดีขึ้นคุณดูดีคะคุณจะได้ Ace of Pentacles นะคะ1เหรียญเหรียญที่ใหญ่เหรียญที่มาจากไหนไม่รู้เหมือนแสงสว่างให้กับคุณเลยนะคะแล้วก็นะคะ อันนี้นะคะ Knight of Swords นะคะ อัศวินนะคะเรามาดูนะคะ อันนี้ไพ่ดีนะคะไพ่ดีไพ่แห่งการต่อสู้นะคะ Chariot การเดินทาง นะคะด้านการเงินก่อน Ace ขึ้นมา3 Ace Ace แห่งความโชคลาภ แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยแห่งความผาสุกแห่งการเกิดใหม่การเจริญเติบโตใหม่ๆเพราะคุณได้รับความยุติธรรมจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ การทำตักบาตรทำบุญเที่ยงคืนคืนนี้อย่าลืมทำนะคะสวดมนต์ก็ได้6ไม้เท้าชัยชนะนะคะคุณจะได้รับชัยชนะนะคะความสุขสมบูรณ์ที่คุณปรารถนานะคะ The Chariot เป้าหมายที่คุณวางไว้คุณจะสำเร็จนะคะคุณจะสำเร็จมีความมั่นคงในชีวิตนี่คือ3เหรียญคุณต้องทำบุญตักบาตรนะคะหรือว่าระลึกถึงท่านนะคะนี่คือท่านมาให้พรให้พรแบบชนิดที่เต็มเปี่ยมมากๆนะคะ ตามบุญบารมีของทุกคนนะคะทุกคนไม่ใช่บางคนขอ20ล้านคุณต้องดูบุญบารมี timing ของคุณด้วยนะคะบางคนได้น้อยได้น้อยไม่บ้างนะคะแต่ท่านลงมาให้คุณแล้วนี่คือนะคะท่านประทานเงินท่านประทานความสุขให้กับคุณนะคะคุณอยากได้ความสงบสุขความร่มเย็นท่านก็ประทานให้นี่คือรางวัลที่คุณจะได้รับท่านประทานให้โชคลาภของคุณนี่คือ ทรัพย์ในดินสินในน้ำเอ็ดขึ้น3เอ็ดเลยนะคะทั้งนะคะ1เหรียญ1ถ้วย1ไม้เท้านะคะเพราะว่าคุณเป็นคนดีคุณไปร้องขอจากท่านท่านก็ให้เป้าหมายของคุณประสบความสำเร็จแน่นอนดูความอุดมสมบูรณ์ดีค่ะท้องทะเลลึกนะคะใครอยากมีน้องคุณได้น้องที่เบบี้ที่น่ารักแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ ความสุขนะคะ นี่คือกวางป่าที่หาได้ยากที่สุด คุณเปรียบเสมือนคุณจะได้สิ่งที่มหัศจรรย์ที่คนอื่นไม่สามารถหาได้ แต่คุณหาได้ แต่คุณได้รับนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เช้านี้แม่หมอก็มาส่งความสุขให้ทุกคนแบบนี้นะคะ รับไปเต็มๆเลยนะคะ ทุกคน คุณได้รับแน่นอนน้อมรับอย่างมีความสุขอย่างบริสุทธิ์ใจนะคะ องค์พระอุปคุตนานๆท่านจะขึ้นมาที แล้วเป็นวันเพ็ญพุธด้วยนะคะ เป็นวันใหญ่เป็นวันสำคัญของโลกด้วยนะคะ ทุกคน วันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย see you รักทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ไม่กดข้ามโฆษณา ฝากติดอันไหนดีนะคะ ก็นะคะ ส่งแชร์ให้กับเพื่อนได้นะคะ เขาจะได้มีบุญ แล้วก็เราคนที่ส่งให้เพื่อนก็จะได้มีสะพานบุญ ไม่ตกนรกหมกไหมนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ มีความสุขในทุกๆวัน ยินดีต้อนรับทุกท่าน